สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารีวิว New Isuzu D-Max X Series ในรุ่นที่เป็นตัว สอง ประตูแคปเปิดได้ แล้วก็เป็นเกรดสปีดนั่นเองครับ หลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟน Isuzu อาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมไม่ทำตัวที่มันอัปเกรดกำลังเครื่องยนต์มา หรือการใส่ของบางอย่างที่ทำให้รถมันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นกว่านี้ จริง ๆ มันก็ไม่ใช่รถที่ขับสบายมากนักเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันในตลาด ข้อดีของมันคือบอดี้ที่มันโดดเด่น สีที่นำมาก็จะเป็นสีดำนะครับทำตลาด สอง สีด้วยกันนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือสีดำเมทัลลิกแล้วก็สีขาวนะครับ โดยในเกรดตัวถังที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ยจะมีราคาของสีขาวที่ราคานั้นต่ำกว่าสีตัวถังสีดำ เจ็ดพัน บาท คันนี้สีดำนะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกสีขาว ซึ่งจะเป็นสีขาวธรรมดาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ และถ้าหากว่าต้องการตัวเตี้ย สี่ ประตูเกียร์แมนนวลนะครับ ราคาตัวเริ่มต้นในเกรดตัวถังสีขาวจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ และถ้าหากว่าคุณเลือกในเกรดที่เป็นตัวถังสีดำราคาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ไม่มีแล้วสีเทานะฮะ เทาลัมโบนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สอง สีนะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูตัวรถว่าหลังจากที่เขาได้นำเอา D-Max เนี่ยไปปรับ Minor Change หน้าตากระจังหน้าไฟหน้า บริเวณชายกันชน แล้วก็ฝาท้าย รวมไปถึงไฟท้าย นี่คือภายนอกของ D-Max ที่มีการปรับ Minor Change เมื่อปลายปีที่แล้ว ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีการนำเอา X Series เนี่ยมาเปิดตัวนะครับ ว่าเมื่อเอาบอดี้ที่ได้รับการปรับปรุงมาใหม่ เส้นสายที่เปลี่ยนไปของด้านหน้าด้านหลังนะครับ บวกกับไฟท้ายเนี่ยพอมาตกแต่งในสไตล์ของ X Series แล้วเป็นอย่างไร เราก็ได้เห็นตัวรถบนบรรยากาศภายนอกฮอลล์เป็นครั้งแรกนะครับ ตอนที่เขาเปิดตัวมันก็จะอยู่ในห้องมืดๆ ได้เห็นแสงที่กระทบลงมาที่สติ๊กเกอร์ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ด้านข้างของสติ๊กเกอร์เป็นสีแดงนะครับ เวลาที่แดดมากระทบเนี่ยจะเห็นเป็นประกายเลยทีเดียว และตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยนะครับมีทั้งทางด้านหลังด้วยนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของ X Series อยู่แล้วนะครับ มีการออกแบบใหม่ แต่ว่าถ้าคุณเลือกตัวถังที่เป็น Highlander เกรดขับ สอง ยกสูงนะครับ สติ๊กเกอร์เนี่ยก็จะเป็นสีเทา ขอบก็จะเป็นสีเทาด้วย จะเป็นเทาสองเฉดก็คือเทาอ่อนกับเทาเข้ม อักษร Isuzu สีแดงเพลิง กระจังหน้าที่ปรับใหม่ตามรูปแบบของการ Minor Change เนี่ยก็มีการเติมเฉดสีแดงเข้าไปที่ด้านข้าง ให้มันแตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ใน line-up ของ D-Max ส่วนบริเวณแถบ ขนาดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงา ลายด้านล่างที่มีการปรับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปเข้าชุดกันกับโคมไฟหน้าที่มีการปรับมาใหม่ สำหรับการ Minor Change ก็ดูดีนะครับ ทั้ง Daytime Running Light ทั้งเวลาที่เรานั้นเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นแสงแบบ แอล อี ดี ชัดเจน คม สว่าง รวมไปถึงไฟหน้าแบบ Bi-Beam แอล อี ดี ที่เป็นหลอด แอล อี ดี ทำงานร่วมกับโคมโปรเจคเตอร์นะครับ มีการตกแต่งในเรื่องของ part skirt เข้าไปว่ามีการออกแบบตัว skirt ใหม่ ก็ถือว่าเป็นของที่มีราคาสูงที่สุดในการตกแต่ง part ข้างนอกของ X Series แล้วก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งประจำตัวเลยของเกรด X Series อยู่แล้ว โดยในรุ่น Speed เนี่ยด้วย body ที่มันเป็น body ตัวต่ำ บางคนเนี่ยก็ต้องการ part พวกนี้แหละ เพื่อให้ไปรับกับเวลาที่คุณนั้นเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะออกแบบให้ชิ้น skirt เนี่ยมันมีเส้นสายที่รับกับ ครอบของตำแหน่งไฟตัดหมอก ตัวนี้ไฟตัดหมอกได้เป็นหลอดไส้จะไม่เหมือนเกรด Highlander ที่เขาจะได้ไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับในรุ่นตัวถังสี่ประตูที่เป็น แอล อี ดี แต่อยากให้ดูตรงนี้ครับ ชิ้นสเกิร์ตที่ออกแบบมาประกบเข้าไปใหม่เนี่ย จะเห็นงานตรงนี้ครับ ดูมีความแหลมคม และเส้นเนี่ยรับขนานกับบริเวณแนวของ ครอบไฟตัดหมอก แต่ยังคงแฝง งานที่เป็นลาย Kevlar เป็นการทำพลาสติกขึ้นรูปนะครับที่ทำลวดลายออกมา ถ้าเป็นตัวถังสีขาวมันจะชัดเจนกว่านี้ แล้วก็ตรงกลางครับก็ทำเป็นลายนะให้รับกับบริเวณกระจังหน้าที่เป็นช่องดักลมเข้าสู่อินเตอร์ เนื้องานดีครับ งานที่มีการตกแต่งจากโรงงานเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะเนียบครับของตรีเพชร เนี่ยมีริ้วถ้าเรามาดูนะครับมันมี detail คือมันไม่ได้แบบแปะไปเฉยๆ มีริ้วเป็นขั้นเป็นคลื่น shape เนี่ยถ้าเราดูนะครับทั้งสองฝั่งเลย เราจะได้เห็น shape ที่มันรับขึ้นมาด้านบน โดยตรงนี้แหละครับ มันทำให้ด้านข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมีความกว้างเพิ่มขึ้น แล้วเวลาที่เราเนี่ย ไปเปลี่ยนล้อแม็กใช่ไหมฮะ เปลี่ยนยางที่หน้ากว้างขึ้น มันก็จะแบบเลยออกมาได้พอดี รองรับหน้ายางที่กว้างขึ้น หรือแม็กที่มีออฟเซ็ตเพิ่มขึ้น ช่วงล่างนะครับทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีกนกคู่นะครับ double wishbone ด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รับกับตัวล้อแม็กซึ่งหลาย ๆ ท่านมีความคิดเห็นว่าทำไมไม่แบบเอาล้อแม็กลายที่มันดูซิ่งกว่านี้ แต่งมาได้เลยไหม นะครับ คือเขาต้องการที่จะไม่ให้เรื่องของมลพิษ แล้วก็เรื่องของอัตราความประหยัดมันเสียคุณสมบัติไป ก็เลยใช้ล้อแม็กเอามาทำสีเป็นสีดำเงา แต่ก็จะมีดุมล้อนะครับที่จะเป็นอักษร Isuzu สีแดง ระบบเบรกนะครับด้านหน้าเป็นปั๊มเบรกนะครับเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกก็สามารถที่จะไปแต่งเติมกันได้แม่ มีช่อง air curtain นะครับรับอากาศจากด้านหน้าทะลุทางด้านหลัง พวกนี้เขาคิดมาหมดเห็นไหมมีปีกขึ้นมา เนี่ยคือ รับทางด้านบนแล้วมีปีกย้อยลงข้างล่าง เพราะอะไรครั้งนี้เขาต้องการให้มันรับกันหมด ถ้าเรามาดูแนวเนี่ย นี่ มันจะแบบเปิดมาแล้วก็รับ เขาต้องการให้ชุดแต่งเนี่ยมันดูไม่เทอะทะแต่ดูแตกต่างจากรุ่นปกติ ดูมันขยาย body ออกมา แล้วเมื่อเขามีการประกบชุดสเกิร์ตทางด้านข้างเข้ามาเนี่ย ตะเข็บตรงนี้ครับก็ต้องมีการเปลี่ยนชิ้นเนี้ยชิ้นบังโคลนชิ้นเนี้ยทางด้านหน้าทั้งสองฝั่งเลย เพราะว่ามันต้องเข้ามุม เพราะว่ารุ่นปกติมันไม่มีสเกิร์ตตัวนี้ไง พอมีต้องเปลี่ยนชิ้นนี้ด้วย แต่มันเนี้ยบเข้าชุดกันหมด ของใหม่นะครับ ลากมานะเป็นท้องช้างเข้ามา และ slope เข้ามานี่ แล้วมีหยักเป็นครีบออกมาอีก นี่ เป็นไง เหมือนแหวกอากาศนะฮะ ถ้าเป็นตัวถังสี่ประตูเนี่ย มันจะชัดเจนกว่านี้อีก มันจะดูแบบ เออ มี shape ที่ดูเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็น่าจะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนอากาศ กระแสลมที่เปลี่ยนไปจากการที่มันมาปะทะกับตัว body ด้านข้างนะฝาถังน้ำมันทางด้านซ้าย ตัวนี้ก็แหนบเนี่ย standard จากโรงงานก็คือเน้นรองรับการบรรทุกนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยก็จะเป็นตัวถังแบบ cab เปิดได้ คือบางคนน่ะก็อยากเอารถไว้บรรทุกนะครับ แต่ก็ต้องการทรงนะต้องการความสวยงาม คือซื้อตัวนี้เนี่ยมันแพงกว่ารุ่นปกติอยู่แล้ว แล้วก็ได้เกียร์ manual ใช่ไหมฮะ แต่ต้องการรถที่มัน body สวยอะนะครับ หรือว่ามีการตกแต่งที่มันต่างจากรุ่นปกติอะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ที่ยังเหมือนเดิมก็คือโลโก้ X Series ตัวนี้เป็น cab เปิดได้ เปิดกว้างได้ เก้าสิบ องศา มีการแจ้งเตือนนะครับ อย่าเอามือไปวางเดี๋ยวมันหนีบเอา เวลาปิดก็ดูให้ดีนะครับ ตัวเบาะเองเนี่ยก็จะเป็นเบาะสองที่นั่ง แล้วก็มีการปรับลวดลายของตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าในเกรดตัวเตี้ยอยู่แล้ว ด้านข้างมีงานที่เป็นผ้าสีแดง เพิ่มให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความสปอร์ตนะครับ ก็จะมีตะเข็บเดินได้เป็นสีแดง รวมไปถึงบริเวณคอนโซลเกียร์นะครับที่มีการตกแต่งตัดกับงานสีดำก็คือขอบสีแดงบริเวณฐานเกียร์ก็เพิ่มความสปอร์ตเข้ามา แล้วก็บริเวณแดชบอร์ดครับภาพรวมเราจะได้เห็นตรงกลางเนี่ยเป็นสีดำเงา แต่ว่าด้านข้างเนี่ยมันจะถูกไล่เฉดมาเป็นสีแดงเพลิงนะครับเขาต้องการให้ตรงนี้ครับมันเหมือนพวกปีกนกนะครับปีกของนกฟีนิกซ์นะแล้วก็มีโลโก้ตัว X สีดำตัดเข้ามา อันนี้เป็นการตกแต่งที่แตกต่างไปจาก X Series ตัวเดิม รวมไปถึงบริเวณแผงข้างนะครับ ก็จะมีขอบที่ตัดด้วยงานสีแดง ที่เหลือก็จะเป็นงานสีดำ piano black พื้นที่เก็บของบริเวณด้านข้างนะครับ วางขวดน้ำขวดใหญ่ได้ ขวดเล็กได้อยู่แล้วนะครับ มือจับอยู่นี่ แล้วก็สามารถที่จะดึงปิดได้นะครับ belt สำหรับผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่สามารถที่จะปรับระดับสูงต่ำได้ และสิ่งที่เป็นจุดเด่นเลยของแคปเปิดได้จาก Isuzu ก็คือช่องหน้าต่างที่สามารถระบายอากาศได้ รถคุณอาจจะไม่มีซันรูฟครับ แต่เวลาจอดตากแดดใช่ไหมฮะ ไม่ต้องการให้ข้างในเนี่ยมันเก็บสะสมความร้อน ก็สามารถที่จะเปิดตำแหน่งของหน้าต่างตรงนี้ครับ เพื่อระบายอากาศได้ด้วย อันนี้เป็นจุดเด่นเลย ลองนั่งให้ดูครับ แม้ว่า กฎหมายไม่ให้นั่งก็ตามแต่ว่าก็มีคนเขาสงสัยไงผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ อ่ะให้ดูตรงนี้ก่อน พื้นที่เก็บของเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้มีอะไรปิดกั้นเอาไว้นะครับมีสองฝั่ง ถ้าไปออกรถเซลล์เขาอาจจะแถม พื้นรองก้นนะครับแต่ไม่มีแอร์นะแล้วก็ไม่มี ยู เอส บี ด้านหลังด้วยจริงๆควรมีนะไม่ควรตัดเลยไปใช้อยู่ด้านหน้าซึ่งมีตำแหน่งเดียวแล้วอยู่บริเวณตรงหน้าจอนะครับแต่ที่แขวนของยังได้อยู่แขวนถุงโอเลี้ยงถุงอะไรก็ตามแต่นะครับถุงแกงมีที่เหน็บของให้สองฝั่งเลย นะครับ ไฟนะครับแล้วก็ลำโพง roof speaker ยังให้ด้านบนมาสองตำแหน่งแล้วก็ตัวพนักพิงเนี่ยนะก็บุนุ่มมาคือทำไว้รองรับอะแล้วจะเห็นว่านี่นี่อยากให้ดูตรงนี้นี่ คือกฎหมายไม่ให้นั่งแต่เขาทำไว้ล็อกเบาะแน่นอนเวลาเอาเบาะมาวางสอดเข้าไปแล้วก็ทำตรงนี้ครับให้ slope รับ ตรงนี้บุนุ่มมันชัดอะว่า เตรียมการเอาไว้ นะฮะเห็นไหม คือคิดมาของพวกนี้ นะฮะ ไล่ฝ้าที่กระจกมองหลังมีให้นะครับ ปิดได้ใช่ไหม สมัยก่อนน่ะ คู่แข่งขันนะอย่าง Ford Ranger เขาเคยทำแคปเปิดได้เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยก็พร้อมๆกับ Mazda Fighter ถ้าเราจำกันได้ตอนนั้นก็แบบว่าค่ายอื่นๆนะก็บอกเอ้ยประตูแบบนี้มันไม่แข็งแรงนะสุดท้ายก็คือทำกันหมดเพราะจริงๆมันก็มีมาตรฐานอุตสาหกรรมรองรับอยู่แล้วครับแต่ที่เขาไม่อยากทำกันเนี่ยมันคือการเพิ่ม part มาหนึ่งตัวนะเวลาอยู่ในลายผลิตอะ ถ้ารถมันไม่มีแคปเปิดได้อะครับมันก็จะมาพร้อมกับ body ใช่ไหมฮะที่มาวางกับแชสซีในยุคนั้นถือว่าถ้าคุณผลิตแบบแคปเปิดได้เนี่ยลายการผลิตอะมันต้องมีการปรับเปลี่ยนนะเพราะว่ามันต้องมีการประกอบประตูแล้วก็ประกอบแคปไง แล้วเพิ่ม part กี่ชิ้นน่ะเออ เนี่ยชิ้นเนี้ยนะครับ ฝาพับต่างๆใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องของโครงสร้าง แต่สุดท้ายทุกค่ายนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนลายการผลิตแล้วก็ทำออกมาจำหน่ายกันหมดแต่สุดท้ายและสุดท้ายอีกก็มีแค่สองเจ้าตลาด Toyota กับ Isuzu ในบ้านเรานะครับที่ขายกระบะแคปได้ดีเนาะค่ายอื่นเคยขายได้ดีประมาณนึงเพราะว่าเทรนตลาดมันยังไม่ชัดเจนแต่พอวันนี้ Ford เองมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มบนที่เน้นซื้อตัวสี่ประตูนะเขาก็ซื้อตัวนั้นกันเยอะ Ford ก็ขายตัวนั้นได้มากก็อาจจะไม่ได้มีรุ่นย่อยที่เป็นแคปเปิดได้มากนักเหมือนกับในอดีตของเขานะครับก็จะเป็นเนี่ย Toyota Isuzu ไฟท้ายใหม่อยู่แล้วก็รับการก็ได้ฝาท้ายใหม่ด้วยสติ๊กเกอร์ใหม่แล้วก็มีการออกแบบบริเวณกันชนทางด้านหลังเออจะเรียกว่ากันชนไม่ได้หรอก มันไม่มี นะอันตรายนะครับชนเข้ามากระบะยู่ได้เลยแต่ว่าแลกกับความสวยงามซึ่งเขาก็คงเห็นแหละว่าวัยรุ่นนะครับหรือว่าคนที่แต่งซิ่งกระบะเนี่ยก็ไม่ค่อยจะไปใช้กันชนกันเท่าไหร่ถอดกันหมดบางทีก็ไปติดไอ้กันชนเหล็กอะเล็กๆอะนะให้มันดูซิ่งๆนะสีรุ้งกันบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้มันช่วยหรือเปล่าแต่อันเนี้ย ก็เน้นสวยงามไปเลยนะครับเนี่ยมีปีกตรงเนี้ยรับกันขึ้นมา แล้วก็ชิ้นนี้ แล้วก็รับกับทางด้านหน้านะ เส้นสายเป็นมุมแหลมเนี่ยมีลวดลายเนี่ยเป็นดำด้านเนี่ยแล้วก็ลวดลายตรงนี้ ชิ้นงานเนี่ยมีลายเข้าชุดกันเหมือนกับทางด้านหน้า โลโก้ X Series Isuzu สีแดง มือเปิดสีดำ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วย อันนี้เขาติดตั้ง liner มาเลยนะฮะ แล้วก็มีหูยึดมาให้ สาม ตำแหน่ง อันนี้คือตัวที่ติดตั้ง liner ไม่แน่ใจว่ารุ่นที่ขายจริงๆของ X Series ในรุ่นตัวเตี้ยเนี่ยเขาให้ liner มาเลยหรือเปล่า อันนี้เป็น liner ของ D-Max คุณภาพงานดีนะครับ หนา แล้วก็เรียบเนียน นี่ ต่อ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็ที่ห่วงกันมากๆเลย คันนี้ก็ต้องห่วงนะ ก็คือไฟท้ายที่มันไม่มีตัวล็อกนะ มันถอดง่ายมาก ก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี สาม ชั้น แต่ยังไม่ได้เป็น Full แอล อี ดี นั่นเองนะครับสำหรับการขับขี่นะครับ จริงๆ มันก็ไม่ใช่รถที่ขับสบายมากนักเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันในตลาด ข้อดีของมันคือ body ที่มันโดดเด่น แต่ว่าเป็นรถที่ใช้งานไปสักพักก็ปรับตัวได้ไม่ยาก แต่ถามว่าการเซ็ตน้ำหนักพวงมาลัย การเซ็ตช่วงล่างมา ผมว่ามันเป็นรถที่ดูเป็นกระบะขนของอะกระบะที่มันแบบมีความตึง แล้วก็มีอาการดิดดิ้นของช่วงล่างด้านหลังที่มันเบานะครับ ยิ่งตัวรถเนี่ยเป็นตัวถังแบบ cab เปิดได้เนี่ย เราก็เข้าใจมันเลยว่ามันเน้นการใช้งาน แต่ว่ามันได้ body ที่สวย แต่เขาก็รู้ครับว่าคนกลุ่มนี้ อาจจะอยากได้รถที่มันมีความนุ่มนวลลงมาหน่อย แต่เขาก็มองว่าลูกค้าสามารถที่จะไปอัปเกรดกันเองได้เพิ่มเติม ก็เน้นขาย body กับตัวรถที่เป็น standard ไป นั่นคือสิ่งที่เขาคิด ถามว่าคนไทยเองที่อยู่ในตรีเพชรเนี่ยเขาได้มองไหมว่าเฮ้ยอยากทำรถที่มันดูเพิ่ม performance นะครับในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ อยากได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรหรือเปล่า จริงๆอ่ะเขามีบุคลากรที่เขาก็อยากทำอยู่ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่ฝั่งญี่ปุ่นด้วย ว่าเขาเอาด้วยหรือเปล่า หลายๆท่านที่เป็นแฟน Isuzu อาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมไม่ทำตัวที่มันอัปเกรดกำลังเครื่องยนต์มา หรือการใส่ของบางอย่างที่ทำให้รถมันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นกว่านี้เป็น sport pickup ที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าเราได้เห็นวัยรุ่น เราได้เห็นอู่แต่งต่างๆเนี่ยก็เอาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยครับไปแต่งไม่ว่าจะเป็น body สอง ประตู สี่ ประตูก็ตามแต่คันเร่งไฟฟ้านะครับ remap ดันรางอะไรก็แล้วแต่จะจัดการกันนะครับก็มีของแต่งสำเร็จรูปเต็มไปหมดนะครับเสียบปลั๊กแรงได้เลยนะครับมีกล่องเพิ่มแรงม้าของแต่งเนี่ยคือล้นตลาด ออกมาแต่งง่ายอะไหล่ก็เยอะนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับแต่งกันนี่เรียกว่าแรงทะลุเวิร์ดตามสโลแกนเขาหรือว่าจะเอาตามสโลแกนของรุ่นปกติก็คือเหนือ limit พิชิตโลกเนี่ยใครจะไปคิดอ่ะมองในมุมของเขาบ้างนะว่าไอ้สโลแกนที่มันดูเวอร์วังในมุมกลับอาจจะดูแบบเวอร์ไปไหมแต่ในทางกลับกันนะครับใครจะไปคิดว่า หนึ่งจุดเก้า ลิตรดีเซลเทอร์โบเนี่ยมันจะมีคนเอาไปอัปเกรดทะลุกัน ห้าหกร้อย ม้าจาก หนึ่งร้อยห้าสิบอะแรงบิด torque มหาศาลอะไรแบบเนี้ยใครจะไปคิด ใช่ไหมฮะเออมันก็ถ้ามองในมุมของการที่แบบพื้นฐานเครื่องยนต์ที่ดูไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่เนี่ยแต่อู่ไทยนักแข่งนักแต่งคนไทยวัยรุ่นต่างๆสามารถเอาไปแต่งกันได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วดันได้รับความนิยมด้วยอะครับขนาดคู่แข่งขันอย่าง โตโยต้า คือเขาก็ขายเยอะไม่แพ้กันนะ คืออาจจะแพ้กันแบบหลักนั้นหลักนี้เนี่ย แต่ตลาดที่เป็นตลาดแต่งเนี่ยโตต้าสู้ไม่ได้ โตต้าสู้ได้ตลาดขนของมากกว่า เพราะว่าเครื่องเขาใหญ่กว่า แรงบิดเขาดีกว่า ถ้าพูดถึงพื้นฐานจากโรงงานนะ แต่ถ้าพูดถึงแต่งซิ่งวัยรุ่น ก็ต้องยอมรับอะว่า Isuzu เนี่ยเขาโดดเด่นกว่านะครับ หน้าตารถมันได้ไงนะ แต่การขับขี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสบาย อืม feeling การเข้าเกียร์ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันชิดนะ เหมือนการเข้าเกียร์รถยนต์ธรรมดายุคใหม่นะฮะ ผมยังรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ถูกใจมากนักเมื่อเทียบกับ Ford หรือเกียร์ธรรมดาของ Mitsubishi Triton หรือแม้แต่ feeling การเข้าเกียร์ที่มันดูพรีเมียมแบบ Nissan Navara เกียร์ manual อะไรแบบนี้นะครับ แต่เขาก็ทำได้ดีขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆ แต่ถ้าจะเอาถูกใจเลยก็คือของ Revo อ่ะจะเข้าเกียร์ได้นุ่มนะแล้วเกียร์ของ Revo เขาก็จะมีระบบที่จะช่วยควบคุมนะแรงบิดนะครับ เวลาที่คุณนั้น change เกียร์ผิดพลาดด้วย แต่ของ D-Max ด้วย torque สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนาะ แล้วก็อัตราทดเกียร์ อัตราทดเฟืองท้ายของเขา เขาทำให้รถเนี่ยมันไม่ได้แบบกระชากเกิน ถ้าคุณขับจากสเปคโรงงาน ภายในเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ ทั้งหลังคาเอยอะไรเอยเนี่ยก็จะดำทั้งหมดนะครับ คุมโทนเอาไว้ หน้าจอขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายที่มีการปรับปรุงเข้ามาในการปรับ Minor Change รอบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกราฟิกต่างๆ แต่ที่พิเศษสำหรับ X Series ก็คือเขาทำมาเนี่ยเป็นโทนสีแดง ทั้งหน้าจอตรงกลาง แล้วก็มาตรวัดเรือนไมล์นะครับ ที่มีการตกแต่งเฉพาะในเกรด X Series เท่านั้น มีอักษรตัว X นะครับ แล้วก็กราฟิกที่เป็นสีแดง โทนสปอร์ต อักษร Isuzu ที่พวงมาลัยเป็นสีแดงนะครับ ตัดด้วยงานตกแต่งที่เป็นงานสีดำเงา พวงมาลัยเนี่ยเป็นยูรีเทน ไม่ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการเดินตะเข็บด้ายสีแดงเหมือนกับรุ่น Highlander นะครับ ก็จะมีพวงมาลัย multifunction นะ ปรับเสียงนะครับ ปิดลำโพง วางสายรับสายมือถือ แต่ฝั่งนี้ก็จะไม่มีอะไร ระบบปรับอากาศเนี่ยไม่ได้เป็นแบบ auto เป็นมือหมุนเอานะครับ Power Outlet นะครับหนึ่งตำแหน่ง ย้าย ยู เอส บี ครับ จากตรงนี้ครับ มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมมองว่ามันเกะกะ เพราะคันนี้ครับเป็นเกียร์ manual การเข้าเกียร์นะครับ พอคุณเสียบสายเนี่ยมันมาโดนมือตลอดเลย ไม่ว่าคุณจะเสียบมาวางตรงนี้ หรือสำหรับผู้โดยสารฝั่งซ้ายก็ตาม ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกและทำให้ตัวรถเนี่ยมีความอเนกประสงค์ก็คือ พื้นที่เก็บของด้านบนนะครับตำแหน่งไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนกดง่าย แล้วก็ที่เก็บของนะครับบริเวณแดชบอร์ดและใต้แดชบอร์ดที่เก็บเอกสาร การตกแต่งช่องแอร์เป็นสีดำ Piano Black นะครับ ด้านล่างของช่องแอร์มาพร้อมกับนวัตกรรมเปลี่ยนโลกครับ ช่องวางแก้วที่ช่องแอร์ด้านข้าง ชอบตรงนี้แหละฮะที่วางแก้วของเขาเนี่ย มันแบบ มันได้ใช้ นะครับ ขออภัยด้วยเมื่อกี้ปล่อยมือโทษที มันได้ใช้นะครับ มันเหมือนกับเรามีที่เก็บของ มีที่วางแก้วถึงสี่ตำแหน่งอ่ะ เบาะเนี่ยไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ทำได้เพียงแค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็กระจกตัดแสงนะครับ เป็นแบบ ปรับมือนะ ที่บังแดดนะครับ ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับกระจกแต่ตัดตำแหน่งของไฟออกไป กล่องเก็บแว่นยังคงมีให้ และไฟภายในห้องโดยสาร เป็น ไฟหลอดอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี นี่ มีบริเวณตรงกลางของเพดานด้วย รถเป็นรถที่ทัศนวิสัยโดยรวมค่อนข้างดี แม้ว่าตัวเบาะจะไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ แต่ผมก็มองเห็นสติ๊กเกอร์ เห็นฝากระโปรง ในการที่จะขับเคลื่อนตัวรถ เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะ สามารถที่จะเข้าเกียร์ ถอยหลังด้วยการ เสียบเข้าไปที่วงแหวนแล้วดึงขึ้นและเข้าไปในตำแหน่ง ซ้ายสุดนะครับ มีเสียงตี๊ดนั่นคือ ระบบ ถอยหลังทำงานแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกล้องแสดงภาพทางด้านหลัง อันนี้ถอยได้เลยนะ แต่ถ้าหากว่าคุณเข้าไปแล้วมันยังไม่เข้านะครับ มันอาจจะเป็นหนึ่งหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าดึงวงแหวนแล้วเนี่ย แล้วผลักสุดยังไงมันก็เป็นเกียร์ถอยหลังอยู่แล้ว ก็เป็นรถที่อาจจะถูกตัดระบบ Hill Descent Control ออกไปด้วย ช่องวางแก้วสองตำแหน่ง ช่องเก็บของ เป็นรถที่ดูเรียบง่ายครับ แล้วก็กุญแจ กุญแจก็ยังเป็นกุญแจเสียบ ยังไม่ได้เป็น push start มีปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกมาให้ที่กุญแจ แล้วก็ยังมีระบบปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้า กรณีที่มีโหลดบรรทุกนะครับ แล้วก็ แอร์แบ็ก สองลูกนะ ซึ่งถ้าหากว่าให้บริเวณ side airbag ที่ตัวเบาะซะหน่อยก็จะดี หรือว่าหัวเข่าก็ได้ครับ เอาที่หัวเข่าดีกว่า เนาะได้ใช้ ส่วนระบบอื่นๆเนี่ยยังไม่เห็นครับ Blind Spot และ Cross Traffic Alert จริงๆอยากให้มีใครนะที่แบบทำตัวเตี้ย ไม่ว่าจะแคปเปิดได้หรือว่าตัว สี่ ประตูเนี่ย ลองใส่มาหน่อยสิ ตอนนี้มันเห็นมีแต่ในรุ่นยกสูงนะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกรุ่นด้วย บางเจ้าให้ทุกรุ่น บางเจ้าก็ให้เฉพาะรุ่นท็อปๆ หรือว่าบางเจ้าก็ให้ในรุ่นกลางๆ ก็ว่ากันไป ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ทางด้านขวา ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านขวานะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็วางขวดน้ำบริเวณแผงข้างประตูเนี่ย ขวดน้ำขวดใหญ่ได้หนึ่งตำแหน่งนะครับ สองฝั่งก็ได้สองขวดด้วยกัน รุ่นนี้จะไม่เหมือนเกรด Highlander นะครับ ที่ฉีดล้างกระจกบานหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยจะไม่ได้อยู่บริเวณก้านใบปัด แล้วก็คือฉีดพร้อมกับปัด นะเขาจะอยู่ใต้ฝากระโปรงนะครับสำหรับ การฉีดนะฮะ อัตราเร่งนะครับ ไม่ใช่รถที่แบบแรงอยู่แล้วนะฮะ สิบเอ็ด สิบสอง วินาทีนะครับ ประมาณ สิบสอง แล้วกัน ตีตัวเลขรวมๆไปจากเกียร์แมนนวลเนี่ยแหละ สิ่งที่รถทำได้โอเคก็คือในย่านความเร็วสูงครับ พวงมาลัยน้ำหนักโอเคนะ ความนิ่ง แม้ว่าจะไม่ได้นิ่งกริบ แต่ก็ยังมีอาการสะท้านจากผิวถนนนะครับ ที่เขาบอกพวงมาลัยมันก็มันสั่นอะไรเงี้ย ก็มีอยู่บ้างนะครับ มันไม่ได้เป็นพวงมาลัยที่แบบซับแรงสะเทือนได้ดีมากนักเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันณปัจจุบันนะ แต่มันก็ดีกว่ารถยนต์สมัยก่อนนะครับ อัตราเร่งนะครับ เวลาที่ เราใช้งานนะครับพอรถมันลอยตัวไปแล้วเนี่ยนะครับร้อย ร้อยยี่สิบเนี่ยได้ความสนุกเพิ่มขึ้นเข้ามา อยู่บ้างนะครับมีกำลังแรงบิดที่พอในการใช้งานในการแซงนะครับ แล้วก็ประหยัดครับถ้าคุณวิ่งสักร้อยสิบร้อยหนึ่งนะฮะเท้านิ่งๆเนี่ยนะครับเกียร์หกวิ่งไปเหอะสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรจากมาตรวัดเนี่ยมีแน่ๆฉะนั้นเวลาที่บางคนนะครับอาจจะไม่เชื่อมาตรวัดเนาะก็เห็นด้วยนะครับไม่ต้องไปเชื่อมาตรวัดเติมกลับก็ได้ก็ยังเห็นตัวเลขครับสิบหกถ้ามันสิบเจ็ดก็ยังเห็นตัวเลขสิบหกถ้ามันสิบหกก็อาจจะเห็นตัวเลขสิบห้าในการใช้งานจริงๆแต่รถเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่ประหยัดตอนไหนดีกว่ามันเริ่มที่จะไม่ประหยัดเมื่อคุณขับกดๆนะครับเค้นๆที่ความเร็วสักหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงยืนพื้นเนี่ยซึ่งมันก็เป็นความเร็วที่เกินกฎหมายกำหนดนะตรงนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้แตกต่างจากรถที่เขามีเครื่องใหญ่กว่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารอบเครื่องยนต์มันสูงมันเค้นแต่ถ้าเราวิ่งสักหนึ่งร้อยเนี่ยรอบเครื่องยนต์ก็ไม่ถึง สองพัน รอบนะครับ มันก็จะประมาณสักพัน เจ็ดพันแปดนะถ้าวิ่งเก้าสิบนี่โอ้โหยิ่งประหยัดไปใหญ่นะครับรอบเครื่องสัก หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยร้อยนึงเนี่ยถ้ามันนิ่งแล้วนะรอบเครื่องก็เนี่ยครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ก็อาจจะต้องแบบคลอๆหน่อยอยากที่จะแบบ กดคันเร่งนะครับแล้วมันตอบสนองได้เลยเพิ่มกำลังได้เลย ก็อาจจะต้องคลอคลอรอบเครื่องยนต์ไว้หน่อยแต่บางคนบอกอุ้ยมันไม่ทันใจก็ผลักจากหกมาห้าได้เลย นี่ฮะมีตำแหน่งเกียร์บอก นะครับว่า ควรเปลี่ยนเกียร์ใน รอบเครื่องยนต์ประมาณเท่าไหร่เห็นไหมฮะ จากห้าเนี่ยเขาบอกให้เปลี่ยนมาหกอ่ะเราเปลี่ยนเห็นไหม สิบหกจุดแปด นะครับตัวเลขที่มาตรวัดนะครับแต่ผมเคย เอาไปขับนะครับอันนั้นเป็นตัวยกสูงด้วยนะก็ X Series นะถ้าจำไม่ผิดเคยแบบอันนั้นคือขับแบบว่าไม่ได้กดมากมายนะครับแล้วก็เป็นการขับออกต่างจังหวัดขับเข้ากรุงเทพก็เท้านิ่งๆครับวิ่งอยู่ร้อยนึงมีตัวเลขแบบ สิบเจ็ด สิบแปดเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าตัวเตี้ยเนี่ยถ้าเราจะขับแบบนั้นเนี่ยมันจะประหยัดกว่านั้นเข้าไปอีกเพราะเนี่ยเราขับมาแบบ หนึ่งร้อยสิบบ้างหนึ่งร้อยยี่สิบบ้างก็ยังได้ตัวเลขสิบเจ็ดเนี่ยเติมน้ำมันกลับอ่ะให้ไปเลยบวกลบสักหนึ่งนะฮะก็เป็นสิบห้า สิบหกประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วประหยัดตอนนั้นที่ผมเช็คกับตัว หนึ่งจุดเก้า ที่เป็นยกสูงนะขับสองยกสูงนะ ผมใช้วิธีการเติมน้ำมันกลับด้วยนะครับ ที่ว่าได้สิบเจ็ดเนี่ยสิบเจ็ดกว่าตอนนั้นนะแต่ตัวเล็กเนี่ยถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะโอ้ยประหยัดกว่านี้ นะครับถ้าตั้งใจจะให้ประหยัดนะอาจจะมียี่สิบได้เลยอ่ะถ้าผมแบบตั้งใจอ่ะพยายามค่อยๆคลอค่อยๆออกตัวแต่นั้นมันไม่ใช่พฤติกรรมการขับจริงๆไง ใช่ไหม วิ่งหนึ่งร้อยสิบรอบเครื่องก็ยังไม่ถึง สองพัน นะเป็นพันปลายๆเห็นไหมฮะพอรอบเครื่องมันสูงขึ้นความเร็วสูงขึ้นอัตราค่าเฉลี่ยเนี่ยลดลงมาเหลือ สิบหกจุดเก้า แสดงว่าอย่างที่ผมบอกมันมันมีผลจริงๆจะขับให้ประหยัดก็ต้องแบบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเนี่ยร้อยสิบเนี่ยรอบเครื่องมันสูงขึ้นมา ลองขับลองซัดนะครับในความเร็วสูงเนี่ยนะครับร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ คือก็ไปได้ด้วยหน้ายางที่มันไม่ได้กว้างมากนักเนี่ยนะครับมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะในแง่ของการเก็บอาการในโค้งถือว่าทำได้ผ่านมาตรฐานอาจจะไม่ได้ดีแบบกริปแบบว้าวมันทำได้ดีด้วยท้ายรถนะครับที่มันเป็นกระบะเยอะแล้วมันเบาเนาะถ้าเราไม่ได้บรรทุกของเนี่ยอาการที่โช้คมันยุบตัวการเก็บอาการมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหมันไม่มันเข้าดีจังเลยอะไรเงี้ยแต่ด้วยช่วงล่างที่มันเผื่อบรรทุกครับมันไม่ได้นุ่มเกินเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเหวี่ยงเข้าโค้งเนี่ยมันอาจจะมีอาการท้ายออกอยู่บ้างถ้าหากว่าคุณนั้นเข้าในโค้งแคบนะครับหรือว่าโค้งหักศอกแล้วคุณเข้าแรงๆเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเข้าปกติเป็นโค้ง high speed รถก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยุบตัวเยอะให้ความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งซึ่งชีวิตจริงก็คงไม่ได้ขับกันแบบนั้นยกเว้นบางท่านที่เขาเป็นหัวใจวัยรุ่นนะก็ว่ากันไป แล้วก็ในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับเราอาจจะไม่ต้องไปคาดหวังกับมันมากสำหรับตัวแคปเปิดได้เพราะว่ามันก็จะมีช่องค่อนข้างเยอะแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้แย่เสียงลมมีเข้ามาบ้างเสียงเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ครับที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้คือไม่ได้ถึงขั้นแบบน่ารำคาญหนวกหูอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องทำใจว่าถ้าคุณขับในเส้นทางที่มีลมพัดแรงหรือคุณขับในความเร็วเนี่ยแน่นอนเลยครับว่ามันมีเสียงลมเข้ามาแต่คนที่เป็น target ลูกค้าหรือคนที่เขาซื้อก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้นะจะไม่เหมือนคนที่เขาซื้อสี่ประตูเน้นการเดินทางเน้นเป็นครอบครัวด้วยเนี่ยอันนั้นเขาอาจจะใส่ใจหน่อยนะครับเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องการรถที่มันขับสบายสุนทรียภาพในการขับขี่ที่ดีก็จะมองอีกมุมหนึ่งเสียงจากผิวถนนเป็นอย่างไร ก็มีเสียงยางนะครับมีเสียงยางอยู่ พอสมควรนะ ไม่ดังมากแต่ก็ได้ยิน เสียงที่มีและเบาเนี่ยคือเสียงของเครื่องยนต์นะ ถ้าไม่เติมคันเร่งไม่ใส่เกียร์หนึ่งกวาดนะครับ น้อยมาก เสียงเครื่องนะ เนี่ย นะ เปิดวิทยุ สามารถที่จะจูนได้ นี่กลับมาที่หน้าโฮมใช่ไหม โหมดวิทยุครับ นี่ เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ใช้งานไม่ยากนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ แต่จุดที่อยากจะให้ปรับเนี่ยก็คือหน้าจอที่แบบอยากได้คมกว่านี้อยากได้จอที่มันสู้แสงมากกว่านี้หน่อยเราลองมาดูนะ โอ้โหนี่ก็จะสุดแล้วอะ ต้องมาดันขึ้นสูงๆนะไม่อย่างนั้นนี่คือไม่เข้มพอเนาะเวลาโดนแดดแรงๆนะครับ แล้วก็ผิววัสดุด้านบนก็จะเป็นพลาสติกหมดจะไม่เหมือนพวกตัวยกสูงที่เขาแบบมีการบุเข้ามาเดินได้ด้วยอีกเรื่องนึงที่อยากให้เพิ่มเติมนะครับก็คือการปรับเบาะนะครับที่สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยไม่ใช่แค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกก็จะประมาณนี้ถ้ามองแบบคนซื้อรถตัวท็อปมองออปชั่นมองความพรีเมียมมองหลายๆอย่างเราก็จะติรถคันนี้เต็มไปหมดแต่ถ้าเรามองว่าวันนี้เขามีกลุ่มลูกค้า แล้วกลุ่มลูกค้าต้องการอะไรที่มัน basic แบบนี้ แต่ว่าต้องการการตกแต่งนะครับ เน้นไปที่ความแตกต่างเนี่ย มันก็วิจารณ์ไปมุมของคนที่แบบใช้สี่ประตูหรือว่าตลาดกลุ่มบนยาก คือมันก็ต้องวิจารณ์ในมุมที่ว่าเข้าใจทั้งตัวแบรนด์แล้วก็เข้าใจทั้งตัวผู้ใช้งานด้วยไง คือเขามีฐานลูกค้านะครับ มันก็เลยแบบบางทีเขาอาจจะ research มาแล้วว่าแบบนี้มันตรงกลุ่มแล้วมันไปได้ไง X Series เนี่ยมันถูกทำออกมาสนองคนที่ต้องการได้รถ body ที่มันแตกต่าง จากเกรดอื่นนะครับจากรุ่นอื่น ถ้าคุณต้องการ body ที่มันต่างและเอาไปแต่งต่อ คือมีแรงบันดาลใจอยู่ในหัวละ ตรงนั้นนะครับเป็นจุดที่มันคุ้ม มันไม่ใช่เป็นรถที่คุ้มค่าในแง่ของสิ่งที่ได้ แต่มันคุ้มค่าในแง่ของความต้องการความแตกต่าง รถ body สวยๆ แล้วถ้าหากว่าคุณจะซื้อตัวเตี้ยสีดำอ่ะ มันไม่มีให้เลือกในเกรดอื่นนะครับ ตัวเตี้ยมันมีให้เลือกแค่ขาว เทาลัมโบ แล้วก็สีเงิน ฉะนั้นถ้าคุณจะเอาสีดำเนี่ย คุณต้องเลือก X Series เท่านั้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่วันนี้ผมเลือกสีดำมารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ อ่า เพราะว่ามันหาสีดำไม่ได้จากเกรดอื่นไง ฉะนั้นผมมองว่าคนที่ซื้อ X Series อ่ะ เขาก็อยากได้ X Series มันเพียงพออยู่แล้วสำหรับเหตุผลที่จะซื้อรถ ฉะนั้นวันนี้ผมและทีมงานของ MassAutoCar ทุกคนนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ